สุขภาพดีไม่มีซื้อขายใช้เงินเท่าไรถึงจะได้มา
ครับคุณผู้ฟังและในขณะนี้นะครับอยู่กันในช่วงสุขภาพดีไม่มีซื้อขายนะครับในเช้าวันอาทิตย์ 20 พฤศจิกายน 2565 แล้วก็เป็นประจำเช่นเคยนะครับที่เราจะกลับมาพบแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวสุขภาพกับท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยนะครับในวันนี้อยากให้ทุกท่านตั้งใจติดตามรับฟังกันให้ดีนะครับเพราะว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างที่จะเกิดใกล้ตัวกับเราเลยครับนั่นคืออาการภาวะการชาต่างๆและผู้ที่จะให้คำตอบในวันนี้กับทุกท่านรวมถึงผมด้วยอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับอาจารย์ศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับอาจารย์อย่างที่ผมเรียนคุณผู้ฟังไปนะครับว่าอาการที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวเรามากครับอาจารย์อย่างเรื่องของอาการชาต่างๆครับอาจารย์ถามอย่างนี้ก่อนเลยครับอาจารย์อาการชาที่เกิดขึ้นตามอวัยวะต่างๆของร่างกายเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ก็ อาการ เริ่มต้นก่อนว่าอาการชาเนี่ยเป็นอาการที่เกิดจากการบาดเจ็บของเส้นประสาทนะครับหรือไม่ก็ไขสันหลัง หรือสมองในส่วนที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกครับ ซึ่งก็มีสาเหตุเกิดจากได้หลายสาเหตุเลยนะครับ
ครับ
ทั้งนี้อาการชาเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทั่วร่างกายเลยครับแต่โดยมากมักเกิดขึ้นกับเนื้อเยื่อบริเวณนิ้วมือนิ้วเท้าแขนขามือและฝ่าเท้าครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เรามักจะมีอาการชาเกิดขึ้นนะครับ โดยที่แขนขาเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยครับ เมื่อร่างกายหรืออวัยวะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตามเกิดอาการชาขึ้นเนี่ยจะส่งผลถึงการรับรู้ความรู้สึกต่างๆลดลงครับไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บปวดหรือการรับรู้ สึกจากการสัมผัสนะครับอาการดังกล่าวเกิดจากได้สาเหตุด้วยกันอาทิเช่นนะครับ
ครับ
1. อาการชาที่เกิดจากระบบประสาทส่วนกลางครับหรือบริเวณสมองและไขสันหลังครับเช่นโรคหลอดเลือดสมองเป็นต้นครับ 2. นะครับ อาการชาที่เกิดจากเส้นประสาทส่วนปลายเช่นการกดทับของเส้นประสาทจากกระดูกต้นคอเสื่อมหมอนรองกระดูกเคลื่อน การนั่งท่าเดิมนานๆอาจเป็นสัญญาณของโรคบางโรคได้ครับเช่นโรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท
ครับ
หรือเป็นโรคเบาหวานครับไมเกรนลมชักไทรอยด์เป็นพิษโรคไตเสื่อมเรื้อรังหรือโรคตับและการขาดสารอาหารหรือวิตามินนะครับเช่นขาดวิตามิน B1 B6 B12 นะครับหรือวิตามิน
ครับ
B หรือไนอาซีนนะครับ ก็คือขาดพวกสารอาหารวิตามินบางอย่างนะครับ 3นะครับอาการชาที่เกิดจากโรคหลอดเลือดส่วนปลายครับเช่นการอุดตันของหลอดเลือดแดงและดำนะครับ ซึ่งทำให้การไหลเวียนเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อและเส้นประสาทไม่ดีครับก็เกิดอาการชาได้เช่นกันครับ 4ครับโรคไขข้ออักเสบครับอาการอักเสบของข้อเนี่ยก็ส่งผลต่อเส้นประสาทบริเวณใกล้เคียงกับข้อได้เหมือนกันทำให้มีอาการชาร่วมด้วยได้เหมือนกันนะครับ5ครับโรคกล้ามเนื้อครับเช่นโรคออฟฟิศซินโดรมทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยหดเกร็งการไหลเวียนเลือดไปยังเส้นประสาทก็ไม่ดีจะทำให้เกิดอาการปวดกล้ามเนื้อและชาได้เช่นกันครับคุณแบงค์ครับ
อืมครับอาจารย์ครับแสดงว่าอาการชาเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุเลยนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าใครที่เกิดอาการชาเดี๋ยวเรามาติดตามข้อต่อไปนะครับซึ่งจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของอาการชาตามอวัยวะต่างๆในเรื่องนี้ครับอาจารย์สามารถบ่งบอกถึงอาการของโรคต่างๆได้หรือเปล่าครับอาจารย์และถ้าหากว่าสามารถบ่งบอกได้จะสามารถเป็นโรคอะไรได้บ้างครับเมื่อดูแล้วก็วิเคราะห์จากอาการชาแล้วครับอาจารย์ครับ
ครับก็ การวิเคราะห์จากอาการมันก็บอกส่วนหนึ่งนะครับแต่อาจจะเป็นจะต้องตรวจร่างกายด้วย
ครับ อืม
แต่ว่าเราเอาจากอาการก่อนเพื่อจะได้สามารถสังเกตตัวเองได้ก่อนนะครับ
ครับ
ก็เช่นโรคถ้าเป็นโรคปลายประสาทโรคปลายเส้นประสาทอักเสบนะครับ หากเส้นประสาทเนี่ยมีปัญหาจะส่งผลให้อวัยวะส่วนนั้นทำงานผิดปกติไปด้วยทำให้เกิดอาการชาตามปลายมือปลายเท้าได้หรือไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้นะครับพวกโรคปลายเส้นประสาทปลายอักเสบนะครับ2ก็พวกโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทครับซึ่งเกิดจากการที่หมอนรองกระดูกเนี่ยเสื่อมจนของเหลวคล้ายเจลที่อยู่ข้างในเนี่ยไหลออกมากดทับเส้นประสาทบริเวณ ไขสันหลังนะครับ
ครับ
และทำให้เกิดอาการปวดตึงหลัง ขาชาและบางคนอาจถึงขั้นเดินไม่ได้เลยนะครับ ยิ่งคนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับเช่นเคยยกของหนักโดยยกไม่ถูกวิธี
อืม
ทำงานที่ต้องก้มๆเงยๆเป็นประจำเนี่ยหรือเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อนเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีโอกาสที่เป็นโรคนี้ได้มากขึ้นนะครับ3นะครับกลุ่มตระกูลโรคเบาหวานครับโรคเบาหวานเนี่ยที่ไม่สามารถควบคุมอาการได้เนี่ยอาจจะส่งผลให้หลอดเลือดเกิดการแข็งตัวตีบแคบลงจนไม่สามารถนำเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อและเส้นประสาทได้เพียงพอนะครับปลายประสาทจึงเกิดความเสียหายและเป็นที่มาของอาการชาได้ครับ โดยเฉพาะ พวกชาตามปลายมือปลายเท้านะครับ
ครับ
ซึ่งหากคนไข้เนี่ยยังไม่สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอาการชาก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นจนอาจทำให้ขั้นสูญเสียความรู้สึกแบบถาวรได้เช่นกันนะครับ4นะครับเป็นโรคหลอดเลือดอุดตันนะครับสาเหตุหลักเนี่ยทำให้หลอดเลือดตีบตันหรืออุดตันเนี่ยเกิดจากการมีไขมันเนี่ยไปอุดตันภายในหลอดเลือดส่วนปลายทำให้ผนังหลอดเลือดอักเสบเรื้อรังและหนาตัวขึ้นครับ เมื่อหลอดเลือดขาดความยืดหยุ่นและมีช่องว่างภายในน้อยลงเนี่ยก็จะไม่สามารถส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้เพียงพอนะครับรวมถึงเส้นประสาทด้วยครับ ทำให้เกิดอาการชาตามมานั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งภาวะนี้เนี่ยจะยิ่งอันตรายมากนะฮะหากเกิดกับหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองนะครับ ต่อไปก็ขาดวิตามิน B ครับ อีกหนึ่งสาเหตุทำให้เกิดอาการชาไปทั่วที่พบได้บ่อยๆก็คือการขาดวิตามิน B ครับซึ่งมีวิตามิน B เนี่ยมีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทนะครับเช่นวิตามิน B1 นะครับซึ่งช่วยสร้างและรับส่งสารสื่อประสาทนะครับวิตามิน B6 นะครับที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกายและวิตามิน B12 นะครับที่ช่วยเรื่องของการพัฒนาของเซลล์ประสาทนะครับ โดยคนที่ขาดวิตามินเหล่านี้จะมีอาการเหน็บชาหรือรู้สึกชาๆที่ฝ่ามือฝ่าเท้าได้เป็นหายๆครับ
ครับ
และยังมีสัญญาณของโรคอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นภาวะขาดเกลือแร่ฮอร์โมนไม่สมดุลเครียดภาวะพร่องฮอร์โมนไทรอยด์โรคพิษสุนัขโรคพิษสุราเรื้อรังนะครับ หรือได้รับสารพิษหรือได้เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยพวกนี้ก็ทำให้เกิดมีอาการชาได้เช่นกันครับคุณแบงค์ครับ
ก็แสดงว่าในเรื่องของการชาเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอกในเรื่องของโรคหรืออาการต่างๆได้แต่ว่าอาจจะต้องมีการตรวจสุขภาพโดยละเอียดควบคู่ไปด้วยนะครับคราวนี้ครับอาจารย์ในเรื่องของขั้นตอนการวินิจฉัยแล้วก็แนวทางการรักษาอาการชาเมื่อคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะครับที่ประสบกับปัญหาดังกล่าวไปพบแพทย์แล้วแพทย์จะมีการดำเนินวิธีการยังไงบ้างครับในการรักษาครับอาจารย์ครับ
ก็แพทย์เนี่ยจะวินิจฉัยก่อนว่าผู้ป่วยมีความปกติส่วนไหนของระบบสั่งการนะครับ
ครับ
โดยพิจารณาจากอาการและสาเหตุของโรคต่างๆนะครับเช่น ความฉับพลันของการเกิดอาการนะครับซึ่งหากเกิดขึ้นแบบทันทีทันใดรวดเร็วและบ่งชี้ได้ว่าเกิดจากหลอดเลือดทางสมองนะครับอาทิหลอดเลือดสมองตีบแตกและอุดตันเนี่ยก็จะเป็นอาการกลุ่มของเฉียบพลันนะครับ หรือมีอาการอื่นร่วมอื่นๆไหมเช่นปวดศีรษะตาพร่ามัวเห็นภาพซ้อนอาจเป็นโรคได้ทั้งหลอดเลือดทางสมองหรืออาจเกิดจากการมีเนื้องอกหรือก้อนฝีในสมองก็เป็นได้เหมือนกันครับ และหากถ้ามีอาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนำมาและค่อยทวีความรุนแรงเรื่อยๆซึ่งอาจเป็นลักษณะเด่นเฉพาะของโรคเช่นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นต้นครับ หรือไม่ก็หลอดเลือดสมองก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ ทั้งนี้ในการวินิจฉัยนอกจากการวินิจฉัยผ่านอาการแสดงเพื่อหาสาเหตุก่อโรคแล้วเนี่ยแพทย์ก็ยังต้องจำเป็นในการซักประวัติผู้ป่วยจากญาติในรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมดังนี้นะครับสอบถามถึงประวัติครอบครัวครับเพื่อหาว่าคนในครอบครัวเคยมีลักษณะอาการเช่นนี้หรือไม่เนื่องจากอาจเป็นโรคที่ถ่ายทอดพันธุกรรมได้เช่นกันครับ
ครับ
สอบถามถึงประวัติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยทั้งในอดีตหรือเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับเพื่อหาความสัมพันธ์กับอาการป่วยนะครับ สอบถามถึงประวัติผู้ป่วยนะครับเพื่อดูว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่หรือมีพฤติกรรมการใช้ยาอะไรที่ส่งผลต่อการป่วยหรือไม่นะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับถ้ามีโอกาสแพทย์จะทำการตรวจร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะครับรวมถึงการตรวจทางระบบประสาทเพิ่มเติมนะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลทั้งจากประวัติและตรวจร่างกายแล้วนำมาวินิจฉัยโรคเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจเนี่ยแพทย์ยังอาจส่งผู้ป่วยเข้าตรวจเพิ่มเติมอื่นๆอีกนะครับเพื่อให้ได้ผลการตรวจที่ชัดเจนตรงจุดนะครับอาทิเช่นครับการตรวจเอ็กซเรย์ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับหรือ CT สแกนหรือการส่งเข้าเรื่องของ อุโมงค์ตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ หรือเรียกว่า
ครับ
MRI นะครับ หรือการตรวจเลือดนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยถ้าดูแล้วมันมีชิ้นเนื้ออะไรที่ไม่ปกติก็อาจจะต้องเข้าไปตัดชิ้นเนื้อนะครับ ในกรณีที่สงสัยว่าอาจจะเกิดจากเนื้องอกหรือมะเร็งนะครับ
อืมครับ
สำหรับการรักษานั้นนะครับ แพทย์จำเป็นต้องทราบสาเหตุที่มาของอาการให้ได้เสียก่อนนะครับ ว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งเมื่อทราบแล้วเนี่ยก็จะวางแนวทางการรักษาไปตามสาเหตุนั้นๆนะครับ เช่น ถ้าหากอาการชาข้างใดข้างหนึ่งทันที เกิดจากภาวะความผิดปกติของโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย แพทย์ก็อาจจะต้องรักษาด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งขึ้นอยู่กับความรุนแรง เช่น การให้ยาสลายลิ่มเลือด หรือการจะต้องมีการผ่าตัดเข้าไปทำการลากก้อนลิ่มเลือดออกนะครับ เป็นต้นครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วก็สำหรับอาการชานะครับอาจารย์อย่างที่เราคุยกันมาในหลากหลายข้อแล้วก็หลากหลายคำถามครับอาจารย์ครับ จะมีอาการชาในลักษณะไหนบ้างไหมครับอาจารย์ที่เมื่อเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราควรจะต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีครับอาจารย์ครับ
ครับก็โดยทั่วไปนะครับ อาการชาที่เกิดร่วมกับอาการปวดนะครับ มักทำให้ผู้ป่วยเกิดความรำคาญ หรือรบกวนชีวิตประจำวันนะครับ โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยมักจะมาพบแพทย์เนี่ยเพื่อรับการรักษาและบรรเทาอาการอันไม่พึงประสงค์ดังกล่าวนะครับ
ครับ
แต่อาการชาที่มีลักษณะร่วมอื่น ๆ ที่ควรรีบมาพบแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยหาสาเหตุทำการรักษาและหลีกเลี่ยงภาวะแทรกซ้อนที่อาจขึ้นได้มีดังนี้นะครับ อาการอ่อนแรงเนี่ยขึ้นมาทันทีทันใดที่ขาแขนหรือข้างใดข้างหนึ่งฉับพลันนะครับร่วมกับมีการชา อันนี้ก็ต้องรีบมานะครับ
ครับ
หรือว่ามีการชาข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งทันที แล้วก็มีแขนขาหรือใบหน้าครับ เป็นขึ้นมาอย่างฉับพลันนะครับ มีหน้าเบี้ยวมีอะไรด้วยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ต้องมานะครับ มีอาการชาข้างหนึ่งข้างใดทันทีร่วมกับอาการอ่อนแรงในส่วนที่ชานะครับ โดยเป็นขึ้นมาอย่างฉับพลัน อันนี้ก็ต้องรีบมานะครับ
ครับ
ตาข้างใดข้างหนึ่งทันที ร่วมกับอาการมีอาการตาพร่ามัว เห็นภาพซ้อน ปวดศีรษะอย่างรุนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด พูดไม่ออก อันนี้ต้องรีบส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ ซึ่งดังที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเป็นความรู้ในการดูแลเบื้องต้นนะครับ และอาการที่ควรรู้ไว้ว่าควรรีบมาพบแพทย์เมื่อใด โดยถ้าไม่มั่นใจนะครับ ก็มาให้แพทย์ช่วยดูแลให้ได้ก่อนนะครับ ดังอาการเบื้องต้นนะครับ สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ย ทุกท่านมีสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่แข็งแรงทุกท่านนะครับ คุณแบงค์ครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ฟังที่รับฟังอยู่ในขณะนี้ต้องสังเกตตัวเองไปด้วยนะครับอาจารย์ว่ามีอาการชาที่เกิดขึ้นแล้วก็มีลักษณะอาการดังกล่าวที่อาจารย์ได้บอกไปเนี่ยตรงกับในส่วนไหนบ้างถ้าสมมุติว่ามีอาการชาที่จะต้องควรรีบไปพบแพทย์ทันทีก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับรีบไปพบแพทย์เพื่อจะได้เมื่อเกิดอาการอะไรแล้วเนี่ยจะได้มีการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับอาจารย์ครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับสำหรับคำแนะนำแล้วก็ข้อมูลสุขภาพที่น่าสนใจซึ่งนำมาฝากคุณผู้ฟังกันในสัปดาห์นี้ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับคุณแบงค์ครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผม